อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
กลับมากันต่อกับบ้านพระรามสี่วาไรตี้ข่าวครับ 8:49 นาทีสดๆกับอาร์มกันที่นี่นะครับช่วงนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับโดยที่เราจะมา talk และผมเชื่อว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจนะครับที่คุณจะเริ่มต้นในการทำธุรกิจของตัวคุณเองนะครับเอาละครับมาดูกันครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณบีบีครับหลายๆคนอาจจะรู้จักเธอในนามของสปาหน้าเด็กครับหน้าเด็กขนาดไหนคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะคุณดูผมไว้นะฮะ วันนี้ผมอายุครบ 33 นะฮะ เริ่มมีริ้วรอยนะครับอันนี้พูดตรงๆยอมรับเลยนะฮะซูมเข้ามาเลยครับมานะฮะ ดูนะฮะผมก็เริ่มมีริ้วรอยแล้วนะครับนี่นะฮะก็จะมีนะครับการยิ้มนะฮะมีละ ลองไปดู หน้าใกล้ๆของพี่บีบีกันพี่บีบีสวัสดีครับสวัสดีครับ นะฮะโอ้โหขออนุญาตครับ ผมขออนุญาตนะครับพี่บีบีครับซูมหน้านะครับ นี่นะฮะ เข้าไปใกล้กว่านี้นะครับพี่บีบีหันขวานิดนึงครับนี่นะครับยิ้มนิดนึงครับอ้าว เอาละพอแล้วครับใกล้มากนะฮะ <laughs> ถามเลยคำถามแรกพี่บีบีเจ้าของสปาหน้าเด็ก
ค่ะ
นะฮะ อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 43 ค่ะ
43นะครับ
ค่ะ
คุณบีบีภัคกุลอายุ43นะครับเล่าให้ฟังก่อนเบื้องต้นนะฮะก็คือ
ค่ะ
เคยเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป
ใช่ค่ะ ก็ทำรายการทีวีอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่าอยู่ฝ่ายการตลาดฝ่ายโฆษณาค่ะ
ก็คือฝ่ายขายโฆษณานะฮะ
ใช่ ทำตั้งแต่จบจุฬาเลย
ก็ต้องรักสวยรักงามนี่เป็นรุ่นพี่จุฬาผมด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะรหัส31ค่ะ
31แล้วครับผม
ค่ะเพื่อนคุณลิลลี่ค่ะ
เพื่อนคุณลิลลี่นะครับ
เดี๋ยวเพื่อนโกรธละตายละ
ทีม งานลอง search ภาพคุณครูลิลลี่ขึ้นมาก็ได้นะครับที่บอกว่าเป็นเพื่อนกันนี่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อนที่มหาลัย
ค่ะ
แต่เป็นเพื่อน
ค่ะ
นะฮะในฐานะที่ขออนุญาตครับ
ค่ะ
คือ
อยู่ร่วมเพศเดียวกันค่ะ
ร่วมเพศเดียวกันคือ
ค่ะ
ข้ามเพศมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะข้ามเพศมาแล้วค่ะ
คือตอนเรียนเนี่ยก็เป็นนาย
เป็นนายค่ะ
เป็น
เป็นตั้งแต่เด็กชายจนเป็นนายเลย
เด็กชายเป็นนายตามปกตินะฮะ
ค่ะตอนนี้เป็นนางฟ้า
เป็นนางฟ้าแทนนะวันนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่บีบีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามนิดนึงครับ
ค่ะ
ต้องดูแลรักษาตัวเองต้องดูแลร่างกายแค่ไหนอันนี้ผมถามเลย
ค่ะ
เคยที่จะแบบ
ไม่เคยโบท็อกซ์ไม่เคยเลเซอร์เลเซอร์อาจจะเคยครั้งหนึ่งนะคะ
ทำอะไรกับหน้าไหมฮะ เลเซอร์คือการรักษาสิวนะ
เคยค่ะ เคยบ้างค่ะ
บ้าง
แล้วก็ฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรที่เขาฮิตนิยมไม่ทำเลยสักอย่าง
ดึง
ไม่ทำเลย
ขึ้นตึง
ไม่ทำเลยค่ะ
เสริม
ไม่ค่ะ
ไม่เลย
ค่ะ
แล้วทำไมหน้าเด็กครับ
หน้าเด็กเพราะหนึ่งอาจจะหลาย ๆ อย่างองค์ประกอบอะนะคะหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนดูแลตัวเอง
ครับ
เป็นคนไม่เที่ยวกลางคืนไม่ทานแอลกอฮอล์ทานน้ำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เที่ยว ครับ
แล้วก็คิดบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เสริมก็ใช้อุปกรณ์สปาหน้าเด็กใช้กับตัวเองค่ะ
ครับผม นี่คือภาพสมัยที่เข้ารับ
รับปริญญาเนี่ยตอนนี้เขารับกันอยู่เนี่ยค่ะจุฬาค่ะ
ปริญญานะพระราชทานปริญญา นะฮะช่วงนี้น้องๆหลายๆคนก็รับกันอยู่นะครับนั่นคือเมื่อ
ค่ะ ปี35ค่ะ
ปี35
น้องอามกี่ขวบคะ
โอ้35ผมเพิ่งเข้ายังไม่เข้าสวนกุหลาบเลยครับ
รุ่นเดียวกันเนี่ยคะ
เอาอยู่โรงเรียนเดียวกันอีกแล้วครับ
รุ่นอะไรคะพี่รุ่น107ค่ะ
ผม117ครับพี่
โอ้โห
สวัสดีรุ่นพี่ครับ
สวัสดีค่ะสวนกุหลาบ
นะฮะถ้าไล่กลับไปก็
สีงามอร่ามหรูนะคะ
นะฮะถ้าไล่กลับไปก็
ค่ะ
เป็นพี่ดูนะ
อ๋อนั่นรุ่นใหญ่แล้วค่ะ
นั่นรุ่นประมาณรุ่น
99มั้งคะใช่ค่ะ
99นะฮะ โอ้ตายแล้ววันนี้ผมเจอรุ่นพี่หลายที่เลยนะ
โอเคค่ะ
สวนกุหลาบจุฬา
จุฬาค่ะ
พี่บีบีที่บอกว่าหน้าเด็กวันนี้คืองี้พูดงี้ครับคือตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของโซเชียลถือได้ว่าเป็นเรื่องของการตลาดง่ายๆพี่บีบีเคยทำการตลาดมาก่อน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
การขายมาก่อน
ค่ะ
เรารู้กันดีว่ามีช่องทางการขาย
ค่ะ
ยังไงครับ
ช่องทางการขายที่เคยทำปกติมันก็จะแบบเดิมๆนะคะก็คือนัดเจอลูกค้าคุยกัน present ซึ่งอาจจะจับเข้าสู่กลุ่มคนเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ที่ว่าต้องบอกว่าต้องขอบคุณมาร์คค่ะขอบคุณสตีฟจ็อบส์นะคะทำให้โลกเนี่ยเชื่อมโยงกันง่ายขึ้นจากทั่วทุกโลกเลยสามารถได้
ครับ มาร์คที่ว่าคือ Facebook
มาร์ค เฟซบุ๊กค่ะแล้วก็คุณสตีฟจ็อบส์ที่อำลาโลกไปแล้วนะคะทุกคนต้องใช้สมาร์ทโฟนหมด
ครับ ครับผม ถูก
ค่ะดังนั้นเนี่ยการที่เชื่อมโยงทุกอย่างเนี่ยมันทำให้การทำการตลาดง่ายขึ้น
ครับ
เคยได้ยินไหมคะว่ามีเศรษฐีเกิดขึ้นจากการขายครีมหรือขายอะไรต่างๆในโลกโซเชียลเยอะมาก
เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสพูดคุยนะครับกับพี่อ้อนะฮะ JQ ปูม้านึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาสามารถสร้างรายได้จากการขายปูม้านะฮะผ่านทางโซเชียลนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เดือนหนึ่ง10 ล้านบาทนะฮะแต่เดิมนะครับเขาก็เป็นพนักงานออฟฟิศเหมือนกันวันนี้มีโอกาสมาคุยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่บีบีก็เคยเป็นพนักงานออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
พนักงานขาย
ค่ะ
เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ครับ
เงินเดือนไต่ตั้งแต่ 5,500 นะคะตอนจบจุฬาใหม่ๆ20 ปีที่แล้วนะคะ
5,500 บาท ช่วงฟองสบู่จน
ปี 35ค่ะปีพฤษภาธมิฬนะคะโอเคมีการปฏิวัติตลอดเวลาประเทศไทยนะคะ
ครับ ฮะ แล้วพอปี41 42เริ่มสบู่แตกอีก 43
ค่ะ แล้วก็เงินเดือนล่าสุดก่อนออกนะคะก็คือ3ปีที่แล้วประมาณ
ครับ
80,000 บาท
ประมาณ 80,000 บาทซึ่งถือว่าสูงแล้วสำหรับพนักงานออฟฟิศ
ค่ะ แต่ก็น้อยสำหรับคนอายุ40
ถูก
เพราะว่าการทำงานเราอาจจะถึงได้แค่60ถูกไหมคะเพราะว่าเขากำหนดว่าเกษียณ60
แต่ด้วยตำแหน่ง
ค่ะ
มันได้เท่านี้แหละที่เหลือก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์จากการขายกันไป
ใช่ใช่ ค่ะ
ทำไมถึงคิดมาเป็นเจ้าของขายตรงสินค้าครับก็คือขายของผ่านโซเชียล
ค่ะ ค่ะ ที่คิดเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแต่แรกนะคะคือใช้ลองใช้ก่อนพอใช้แล้วเห็นความแตกต่างคนทักเยอะเพื่อนจุฬาเพื่อนจุฬาอุ้ยทำไมดูเด็กลงทำไมถ่ายรูปไม่ยอมถ่ายรูปด้วยแล้วอะไรเงี้ยร่วมเฟรมแล้วกลัวแก่กว่าอะไรเงี้ย
ครับ ทำไมหน้ายังดูใส
อ่าฮะอ่าฮะ
เด้ง
ค่ะ
ไม่เหี่ยว
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เราก็เลยเอาจุดนี้แหละมาใช้
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งตอนแรกก็คิดอยู่แต่ว่าที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงนะคะก็คิดว่าเราทำงานประจำมา
ครับ
20 ปีเนี่ยเงินเก็บก็ไม่มีแล้วเราก็มองว่าปีเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นจากบริษัทเนี่ยมันก็น้อยนะคะแล้วคิดดูว่าพออายุ
ครับ
60 เนี่ยเราจะมีเงินเก็บเท่าไหร่มีเงินต่อเดือนเท่าไหร่และหลัง
ครับ
60 เนี่ยเราไม่อยากเป็น เหมือนคุณยายคุณน้าที่อยู่บ้านแล้วเปิดพัดลมไว้ไว้แล้วใส่ชุดยูนิฟอร์มเป็นชุดนอนแล้วดูทีวีดูรายการข่าวของบ้านพระรามสี่อย่างเงี้ยอยู่บ้านเฉยๆไม่อยากเป็นอย่างนั้นนะคะอยากรู้สึกตัวเองมีคุณค่าแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากเป็นภาระของสังคม
อ่า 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 คือก็อยากที่จะไม่ใช่ว่าเกษียณแล้วไม่มีเงินได้เพิ่มเราก็อยากที่จะหามาได้ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราเห็นหลายๆคนนะคะว่าอายุมากเนี่ยทำไมเขาต้องเดินริมถนนเดินอะไรต่างๆนานาเป็นภาพที่รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าตอนหนุ่มสาวเขาไม่ทำงานนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะทำงานที่ไม่ถูกที่หรือว่าไม่มีโอกาสมากกว่า
อ่ะ ไม่ได้วางแผนอย่างที่ควรจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือทำไปแต่ละวันแต่เราก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราทำมากขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นก็ใช้เองค่ะแล้วก็คนเข้ามาถามเราเองคือต้องบอกว่าของพี่เองนะคะ
ครับ
จะบีเองหรือพี่เองดีบีเองดีกว่านะคะโอเคจากของพี่เองเนี่ยคือตัวเองไม่รู้สึกเลยว่าเราขายของเลยรู้สึกเหมือนกันว่าวันนี้ถ้าเราใช้ให้เราเกิดตัวเองนะคะเรียกว่าถ้าเปรียบภาพเนี่ยเหมือนเราทำตัวเองให้เป็นดอกไม้ที่สวยงามเนี่ยมันจะมีเหล่าแมลงเหล่าผีเสื้อมาบินตอมเราเอง
พี่บี ได้ครับ ครับ อืม อืม นี
หลักการนี้ง่ายๆเลย
่ นี่เหมือนความรักเลยนะฮะคือรักตัวเองเดี๋ยวสักพักมันจะมีคนมารอบตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนั่นคือสิ่งที่เรารู้สึกเราเลยรู้สึกว่าเราต้องขายของอะไรมีแต่คนเข้ามาถามเราว่าทำไมถึงหน้าเด็กลงอุ๊ยอายุเท่านี้เลยเหรออะไรเงี้ยหน้าเราคือหน้าร้านค่ะถ้าเราดูแลตัวเองเนี่ยคนเข้ามาหาเราอยู่แล้ว
ครับ อ่า อ่า ครับ
แล้วพี่คิดว่าตลาดของ anti aging หรือตลาดเกี่ยวกับ consumer product พวกนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มาก
ครับ อืม
คุณอาล้างหน้าไหมคะ
ล้างสิครับ
ทาครีมไหม
ก็ต้องทาเหมือนกัน
ใช่ทุกคนตอนนี้ทาหมดไม่มีใครไม่ล้างหน้าไม่ทาครีมนะคะต้องบอกตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่
ครับ ผมพูดได้ไหมครับว่าตลาดเกี่ยวกับความสวยงามของผู้หญิงคือตลาดความฟุ่มเฟือย
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหม
ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าเชื่อไหมคะว่าเงินเดือนไม่หมื่นกว่าบาทก็สามารถหาเงินมาซื้อของกันได้อะเพื่อบำรุงตัวเองให้สวยเพราะพี่ว่าความสุขของคนง่ายๆนะคะแค่มองเห็นเงาตัวเองไม่ในน้ำหรือในกระจกเนี่ยแล้วหน้าตาดีเรามีความสุขแล้ว
อ่า ครับ อ๋อเป็นความสุขทางใจ
ค่ะแล้วทุกอย่างเป็น first impression ด้วยค่ะในการรับที่งานทำงานหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องหน้าตาเป็นอย่างแรกค่ะ
อ่า ครับ อืม นะนี่คือจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นค่ะ
ที่คุณบีบีเนี่ยก็เลยไปหยิบเอาธุรกิจการขายอุปกรณ์ในการช่วยบำรุง
ค่ะ ค่ะ ดูแลตัวเอง
ผิวหน้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกิดเป็นชื่อสปา
สปาหน้าเด็กค่ะค่ะ
หน้าเด็กเป็นคนแรกๆนะครับในโลกโซเชียลซึ่งมาหยิบตรงนี้มาทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผลเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับดีค่ะต้องเลยบอกว่าคือก็อย่างที่บอกค่ะโลกสังคมสมัยนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ย ใช้ Facebook เป็นการที่ช่องทางในการติดต่อสื่อสารต่างๆค่ะ
ครับ อืม
ก็ต้องบอกว่ามันทำให้เรารู้สึกมันง่ายขึ้นนะคะแค่เราก็ใช้แล้วเราก็แชร์นะคะคนก็สนใจอะค่ะทีนี้
อ่า แล้วก็มาซื้อ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผลที่ได้แหละครับอันนี้คือบอกก่อนนะครับวันนี้บ้านพระรามสี่เราไม่ได้จะมาขายตรงนะครับแต่เราอยากขายไอเดียที่ผู้หญิงคนนี้นะครับพี่ชายผมก็ได้คนนี้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะไม่ค่ะไม่ได้ค่ะ
<laughs> นะก็คือได้หยิบเอามา
ค่ะ
จากเดิมเงินเดือน 80,000 นะฮะ
ค่ะ
8-9 หมื่นอ่ะถ้าเป็น
ค่ะ
AE อาจจะบวกเข้าไปนิดหน่อย
ค่ะ
นะฮะในยอดขาย
ค่ะ
ณวันนี้ครับผมรายได้ที่เราเริ่มต้นในการขายอุปกรณ์ต่างๆพอจะบอกได้ไหมครับ
ถ้าบอกจริงๆก็ เป็นรายได้ที่เราไม่เคยคิดนะคะในชีวิตถ้าสมมติว่าเงินเดือน
ครับ
MD เนี่ยอาจจะ300,000 500,000เนี่ยเราไม่คิดว่าเราได้แต่เราได้
ครับ แต่เราได้
แต่เราได้
ด้วยการทำงานเป็นเจ้านายตัวเอง
ใช่ค่ะ เปลี่ยนชีวิตเลยค่ะแล้วรู้สึกว่าจากเดิมตัวเองที่คิดว่าไม่เคยกล้าที่จะก้าวออกมาตรงนี้รู้สึกว่ามีความสุขกับการเป็นพนักงานประจำเพราะว่าเราก็อยู่ในตำแหน่งที่สูง
มันอยู่ในเหมือนกับอยู่ในรังนกที่อบอุ่น
บริษัทที่ใหญ่ดี
ปลอดภัย
comfort zone เขาเรียก comfort zone ใช่ค่ะ
แต่วันนี้พอออกมา
พอออกมาช่วงแรกก็โหวงโหวงเหวงเหวงหน่อยนะคะเพราะไม่คุ้นนะคะเพราะถูก20
ครับ
ปีถูกว่าต้องมีเป้าต้องรับเป้าต้องเข้ามาตื้นบัตรต้องมาอะไรต่างๆนานาแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วรู้สึกว่าเป็นเจ้านายตัวเองแต่ว่าด้วยความธุรกิจกับตลาดที่มัน
ครับ
match กันและสินค้ามันดีมันก็ถึงทำให้โอกาสมันเติบโตได้ดี
สินค้ามันดีสินค้ามีอะไรบ้างครับที่เดี๋ยวนี้สาวๆหลายๆคนสนใจผมอยากรู้เลย
ค่ะก็คืออะไรที่ทำให้ไม่มีริ้วรอยบนใบหน้าที่ดูเด็กลงนะคะไม่มีกระฝ้านี่คือตัวที่ทำให้เรา
เจล
ช่วยได้ค่ะ
ครีมเครื่องนวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มันต้องใช้หลายอย่างขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช้จริงๆมันแค่วันละ5 นาทีนะคะ
วันละ5 นาที
และแค่สัปดาห์ละ2 วันไม่ต้องทำบ่อย
ไม่ได้ทำทุกวัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ต้องทำทุกวันค่ะใช่ค่ะ
ราคามันสูงไหมครับในการที่จะแลกมาความอ่อน
ราคาถูกกว่า iPhone เยอะเลยค่ะ เอาง่ายๆเราไม่พูดเป็นตัวเลขเราพูดถูกกว่า iPhone เยอะเลยค่ะถูกกว่าเยอะเลยรับประกันนานกว่า
ถูกกว่าเยอะเลย
iPhone ด้วย iPhone ครึ่งปีอันนี้2
โอ้โห
ปี
มีการตอบรับจาก
ค่ะ ค่ะ
คนใช้เป็นยังไงบ้างครับถามนี้ก่อน
การตอบรับจากคนใช้ต้องบอกว่า เป็นความสุขของบีอย่างหนึ่งเลยนะที่บียังทำงานต่อตรงนี้ต่อเพราะว่าสิ่งที่ได้คือคนที่เขามาเจอเราเนี่ยคือคนที่เขามีปัญหาหนึ่งปัญหาเรื่องผิวพรรณ
ครับ ครับ
รามไปถึงปัญหาเรื่องชีวิตครอบครัว
ครับ
บีรู้สึกตัวเองตอนนี้นอกจากเป็นทูตความอ่อนเยาว์แล้วนะคะก็ยังจะเป็นคุณหญิงปวีณา
ครับ
มูลนิธิเพื่อเด็กและสตรี
หมายความว่านอกจากเป็นทูตความอ่อนเยาว์คือการส่งต่อความแบบ
ค่ะ อ่อนเยาว์ให้กับเด็กๆค่ะประสบนิกรชาวไทยค่ะ
อ่อนเยาว์ของผิวหน้า ให้เขามั่นใจ
ค่ะ
นะฮะยังเป็นรับเป็นที่ปรึกษา
ใช่เพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาปรึกษาเราเพราะเขารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวสามีเบื่อไปติดผู้หญิงเด็กกว่าอะไรต่างๆนะ
เพราะเราแก่กว่าหรือเปล่า
เราแก่กว่าหรือเปล่าดูแลตัวเองมีลูกหลายคนทำไมหย่อนคล้อยเขาติดต่อเราแล้วคุยจนปรึกษาพอใช้แล้วเห็นผล
ครับ
เขา happy เขาก็มาคุยกับเราขอบคุณเรานั่นคือสิ่งที่ปีปลื้มมากมากกว่ารายได้ที่ได้มาอีกค่ะ
นี่จากการ
มีรู้สึกมีคุณค่าค่ะ
ดูแลผิวหน้ากลายเป็นดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
ต้องบอกวันนี้ทุกวันนี้มันเกินกว่าที่จะเรื่องตัวเงินแล้วค่ะมันคือเรื่องของความสุขที่ได้แบ่งปันหนึ่งให้เขามีความชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็บางคนสนใจมาเป็นทูตของมันยาวกับบีก็สร้างโอกาสให้เขาอีกมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะหลายๆอย่าง
โห ครับผม ครับ ครับ จากเริ่มต้นคนเดียว
ใช่เริ่มต้นคนเดียว
ตอนนี้กี่คนแล้วครับ
โอ้โหเครือข่ายก็เยอะแยะเลยค่ะใหญ่โตออกไปเรื่อยๆค่ะ
คือแปลว่าเราก็มองธุรกิจไม่ใช่แค่เฉพาะเราเป็นคนนั่งแพ็คของเอง
อ่า
คืออันนี้เป็นวิธีการขายของนะฮะก็คือใครสั่งมา
ค่ะนั่นค่ะใช่นั่นเป็น ค่ะ
โอนเงินนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็แพ็คทุกวันเช่นวันพุธวันศุกร์แล้วก็ส่งไป
ค่ะ ค่ะ
จากคนเดียว
ค่ะ
ตอนนี้มีประมาณกี่คนแล้ว
โอ้โหเยอะเยอะเลยค่ะคุณอาร์มเยอะ
มีตัวแทนจำหน่ายด้วย
ค่ะตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีนะคะอะไรค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นอีกคำถามฮะ
ค่ะ
ถ้า วันนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับบ้านพระรามสี่ของเรา
ค่ะ
อยากที่จะลุกขึ้นมาคือมันเนี่ยมันเป็นไอเดียของคนรุ่นนี้เลย
ค่ะ
อยากเป็น
เจ้าของธุรกิจตัวเองไม่อยากเป็นพนักงานประจำ
เจ้าของธุรกิจเอง แล้วอยากทำเองทำยังไงเคล็ดลับที่จะทำให้สำเร็จแบบคุณบีครับ
ทำไงให้สำเร็จหนึ่งต้องมองตัวเองก่อนนะคะว่าเรามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะสองเราก็ต้องมองว่าสินค้าที่มันตอบโจทย์หรือเปล่าคือถ้าตอบโจทย์เนี่ยคือกำลังคนซื้อมีเยอะ
อืม อืม ครับ
มันจะทำให้สำเร็จได้แล้วก็สามต้องใช้จริงค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ว่าแค่
ไม่ใช่ไปเอาใครมาหลอกลวงอะไรนะคะ
ไม่ใช่ว่าหยิบขึ้นมาบอกเป็นครีมหน้าขาว
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็วางเอาไว้
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ก็คือใช้จริงแล้วก็ต้องไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะคะแล้วก็หน้าเราอะค่ะคือหน้าร้าน
ครับ อืม
คิดว่าคุณอาร์มเห็นวันนี้พี่ก็สนใจใช่ไหมคะ นะคะ
คือใครจะไปรู้นะฮะ
ค่ะ
รุ่นพี่ผมเองนะฮะอายุมากกว่า10 ปีเต็มๆหน้าเด็กกว่าผมอีกนะครับนะฮะมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมในเรื่องของความสวยความงามกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ฝากถึงก็อยากให้ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยสิ่งเราที่ต้องบอกว่าหน้าเราคือหน้าร้านที่บอกแล้วแล้วก็ first impression ถ้าเราทำตัวเองให้เห็นดีขึ้นเนี่ยคนก็อยากคุยกับเรานะคะแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรมากคิดบวกค่ะเรื่องที่ดีสุดดังนั้น
ครับ ดื่มน้ำเยอะ
ดื่มน้ำเยอะๆคิดบวกนะคะค่ะ
ๆครับ อ้าวละครับก็ใครที่สนใจนะฮะไม่ใช่เฉพาะเรื่องความอ่อนเยาว์นะฮะขอก็แล้วกันให้เป็นแฟนๆบ้านพระรามสี่เดี๋ยวมีคำถามอะไรเนี่ยไปถามพี่บีบีกันได้ที่ไหนยังไงฮะ
ค่ะ ก็ไลน์มาที่ BEBEPAKAKUL BB ภัคกุล
BB ภัคคกุลก็คือตรงตัวเลยแต่สะกดหมดเลยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่
BE
BE
BE BB ภัคคกุล
ค่ะถูกต้องค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นให้กันแล้วกัน
ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็ปรึกษากันได้ทุกเรื่องฮะกับ
ค่ะ
พี่ชายผม <laughs> พี่สาวนะฮะวันนี้ขออนุญาตนะฮะ
รุ่นน้องสวนรุ่นน้องสวนนะโอเคค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ทางรายการบ้านพระรามสี่ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับถ้ามีโอกาสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องรบกวนมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณครับพี่บีครับเอาละครับหน้าเด็กจริงๆฮะคุณผู้ชมครับถ้าใครที่มีปัญหาก็สอบถามหรือว่าใช้บริการกันได้
ได้ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สำคัญก็คือเรื่องของจิตใจ
ค่ะ
นะครับเราก็ต้องมั่นใจกันด้วยนะครับอ่ะพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมายังมีเรื่องราวของน้องเมย์ครับที่จะมา
ค่ะ
consult เรื่องราวของการเงินการงานชีวิตรวมไปถึงวันนี้จะมีโชว์อะไรมาฝากกันสักครู่เดียวครับ
อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่